ทางเข้านะครับทุกคนทางเข้าหมู่บ้าน ห้วยน้ำใสก็จะมีเขียนชื่อใส่ไม้ไผ่นะครับ ป้ายฟ้าใสสวยมาก ป้ายเข้าหมู่บ้านนะครับ สวนผึ้งราชบุรีสวยงามมากสวัสดีครับทุกคน วันนี้ขุนแผนจะพาไปเที่ยวสวนผึ้งนะครับตอนนี้ขุนแผนมาถึงสวนผึ้งแล้วครับเนี่ย ทางลงก่อนจะถึงสวนผึ้ง บรรยากาศยามเช้าครับเจ็ดโมงสี่สิบนาที เดี๋ยวขุนแผนจะพาไปเที่ยวสวนผึ้งนะครับบรรยากาศทางไปสวนผึ้งครับ วิวสวยมากเลยครับมองเห็นเทือกเขาตะนาวศรีข้างหน้านะครับ บรรยากาศสุดยอดเลยตรงนี้ก็จะเป็นตลาดชำนะครับ ถ้าใคร มาเที่ยวก็มาซื้อของโอ้มีข้าวราดแกงเพียบเลย ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับของกินเยอะมากเลย ตอนนี้ก็ ออกจากตลาดสวนผึ้งแล้วนะครับทุกคน ทุกคน ตรงนี้วัดช่องลมนะครับวัดช่องลม สวนผึ้ง บรรยากาศภูเขาล้อมรอบเลยสวยมากเป็นช่องเขาขาดไอ้ช่องเขานะครับเนี่ย ขุนแผนวิ่งมาเจอตรงนี้ก็สวยมากเลยครับทุกคน ก็เลยมาจอด ดูครับจอดเที่ยวดู สวยมากครับ ตรงนี้เป็นสำนักสงฆ์นะครับวัดช่องลมครับ อยู่ใน สวนผึ้งนะครับเทือกเขาล้อมรอบเลย เนี่ยทางไป บ้านฟ้าใสนะครับทุกคนเขียวขจีเนี่ยครับ อาเอ มาต้อนรับเลยนะมีเพื่อนด้วยมีเพื่อนด้วยมาต้อนรับ วิวสวยมากนะครับทุกคน ถนนดีมากเลย สุดชายแดนสวนผึ้งเลยครับทุกคน บ้านฟ้าใสรีสอร์ท ตรงนี้เทือกเขาตะนาวศรีนะครับทุกคนโอ้สูง สุดเขตประเทศไทยแล้วครับทุกคน บ้านฟ้าใสรีสอร์ท บรรยากาศสวนผึ้งนะครับทุกคน มันก็สวยมากเลย เทือกเขามีแต่ลูกใหญ่ๆเลยครับ ชิวๆ อื รีสอร์ทเยอะมากเลยครับทุกคน ใครจะมาเที่ยวนี่ก็รีสอร์ทเนี่ย ใหญ่โต โอ้มีเจดีย์ด้วยนะครับทุกคนเจดีย์ โอ้โหเขาแต่งตัวสวย ดูนะครับทุกคน แต่งตัวสวยๆ ตรงนี้มีเจดีย์ทองด้วยนะครับทุกคน เป็นวัดกะเหรี่ยงนะครับทุกคน วัดกะเหรี่ยงวัดกะเหรี่ยงเจดีย์บารมี ดูนะครับทุกคน สวยงาม เดี๋ยวคุณแผนจะตรงไปก่อน มีอะไรไม่รู้ข้างในเนี่ย เห็นตลาด ฟ้าใสอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ อากาศดีมากเลยครับ เย็นสบาย ถึงแล้วไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย บ้านฟ้าใสรีสอร์ท สวัสดีครับทุกคน คุณแผนจะพาไปเดินตลาดฟ้าใสนะครับ ตอนนี้คุณแผนมาถึงแล้ว เขาไม่ให้มอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดข้างในรถยนต์ครับ ให้จอดข้างนอกครับ แล้วก็จะมีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับ ทุกคน ถ้าใครไม่อยากเดินก็นั่ง มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างครับไป เดี๋ยวคุณแผนจะเดินไปครับ เพราะว่าประมาณห้าร้อยเมตร
ค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
มา survey ก่อน
ขนมใส่บาตรได้จ้า
ครับผม เดี๋ยวสำรวจก่อน
จ้า ค่ะจะตรงขึ้นไปด้านบนได้เลยค่ะ เดี๋ยวกระบวนพระจะลงแล้วค่ะ
สวยจัง
ค่ะ
ไอ้กล้วยทางนี้ขายหวีเท่าไหร่
มีสามห้าค่ะสามสี่ร้อยค่ะ
อืม เพราะว่าตอนนี้กล้วยแพงมากทางนู้นน่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้ของสุกของสุกเต็มเลยนะของเขาเลยนะคะเต็มสวนของเขาเลย
เดี๋ยวจองไว้เดี๋ยวขากลับก่อน
ได้ค่ะ มาแล้วใส่บาตรได้จ้า
ครับผม บรรยากาศ ก็มี ของฝากเยอะมากเลยครับเนี่ย มีหมวก ใครชอบ ชอบก็มาเลยนะครับ เขาบอกว่าพระจะมาพระอยู่ตรงไหน ครับผม ตอนนี้เป็นทางเข้าตลาดนะครับ สวัสดีครับ อ๋อตรงนี้แหละที่ว่าเขามาสลักชื่อ
ใช่ค่ะ ที่มาช้าไปนิดนึงใส่บาตรที่จะเสร็จ
ใส่แล้วครับใส่ข้างล่าง
ข้างล่างแต่ยังไม่เห็นบนนางฟ้าไง
เหรอ ตรงนี้ ตรงนี้เขาสลักชื่อแล้วครับ ใครที่มา สวยดี ตรงนี้เป็นเจดีย์ ตรงนี้เป็นศาลเจ้า มีต้นไม้หน้าหมู่บ้านครับ โอ้ ใหญ่โตมโหฬารเลย ดอกไม้นี่สวยมากครับ ตอนนี้ก็มี รถรับส่งนะครับทุกคน บรรยากาศ ทางเข้านะครับทุกคน ฟ้าใสนะครับทุกคน ป้ายฟ้าใสสวยมาก ทางเข้ารีสอร์ทนะครับทุกคน ข้างในก็จะเป็นห้วย จุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับทุกคน ดูไอเดียเขาดีมากเลยเขาใช้ขวดพลาสติก เขาเป็นกรอบรูปเป็น ขวดน้ำพลลิตรนะครับ โอ้ทำแล้วก็สวยดี จุดเช็คอินบ้านมอนห้วยน้ำใสนะครับสวนผึ้งราชบุรี เออผึ้งน้อย ป้ายเข้าหมู่บ้านนะครับ สวนผึ้งราชบุรีสวยงามมาก โอ้เขาจะทำเป็นรีสอร์ทข้างข้างบนหรือเปล่านะครับเนี่ยสวยมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวคุณแผนเดินไปดูว่ามันมี อุ้ย น้ำใสไหม
เราจะลงไปถ่ายรูปตรงโน้น
อืม อุ้ยมีคลองด้วยเนาะ อุ้ยน้ำใสอยู่น้ำใสอยู่
ไม่เราจะลงตรงนี้
อืมนี่นะครับบ้านห้วยน้ำใส เขาก็จะกั้นน้ำไว้แล้วก็ทำประปาภูเขานะครับทุกคน น้ำก็ใสอยู่นะครับ เขากำลังจะสร้าง ที่กั้นน้ำอีกแล้วเนี่ย ถ้ามาเที่ยวก็มาแต่เช้านะครับ อากาศตอนเช้ามันเย็นสบายดี เดี๋ยวเดิน เที่ยวตลาด ห้วยน้ำใสนะครับ บรรยากาศ ก็จะมีเด็กๆมาปะแป้งนะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นของฝากกะเหรี่ยงนะครับ อันนี้เป็นขนมนะครับ ขนมกะเหรี่ยง
ทาไปเลยจ้าทาไปเลยจ้า
ครับผม สวยงามมากนะครับ เสื้อกะเหรี่ยง
ไส้กะเลก็มีไส้มนก็มีจ้า
อ๋ออันนี้มีเสื้อมอญด้วยเหรออืม
ไส้ทายก็มีจ้า
สวยสวยสวย
จ้ามีหมดเลยจ้า
ครับผม
แล้วนี่ก็ไส้ไทย
อืม
ดอกเลยจ้า
อืม สวยดี
คือไส้ไทย
อืม
ต้องทรายจ้าต้องเกรงใช่ไหมเด็กๆมันเล่นน้ำนี่นี่เลยจ้ะ
อืมครับผม สวยดี
อืมชุดละหกสิบบาทเองจ้ะ
ครับผม บรรยากาศเขาจัดได้สวยมากเลยนะครับทุกคน ก็มีน้ำ มีขนม มีไข่นึ่งนะครับ นี่ครับ ขายอะไรอยู่ครับ ส้ม ส้มตำเหรอ ส้มตำก็มีนะครับทุกคน ถ้าใครอยากจะมากิน บรรยากาศ มีอยู่หลายร้านนะครับ ขายเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ อืม ขนมน่ากินจัง ขนมลูกชิ้น
ค่ะ
อืม
เป็นแป้งข้าวเหนียวนวดกระธัญพืชนะคะ
ขายสดๆเลยนะครับทุกคน ถ้าใครอยากจะมา ดูหัวใจด้วย ตรงนี้ติดคนเนี่ย จุดเช็คอินนะครับทุกคน บ้านมอนห้วยน้ำใสครับ สวยงาม ครับผมตัวนี้สวยมากเลยนะครับเนี่ย จุดเช็คอินครับ หรือดอกไม้สวยมากเลยอะ เหมือนมันเอ้ยของจริงหรือเปล่าทำไมมันสวยจัง มีแต่คนที่สวยนะครับ ตรงนี้เป็นโต๊ะนั่งริมคลองนะครับทุกคน เนี่ยเขาเรียกว่าคลองน้ำใส โอ้โต๊ะเพียบเลยครับถ้าคนมาเยอะๆนี่สุดยอดเลยเนี่ย ส้มโอเบลเลอร์เลย นี่นะครับทุกคนคลองห้วยน้ำใสนะครับ น้ำไหลดีอยู่ นี่แหละครับคลองห้วยน้ำใส เขากั้นน้ำไว้ครับทุกคน เขากั้นน้ำแล้วก็ เอาท่อไม้ไผ่ท่อแป๊บมาทำเป็นประปานะครับทุกคนเป็นน้ำตกน้อยๆเลยนะครับทุกคน โอ้ หินมันเยอะมากเลยนะครับเนี่ย เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นโรงแรมรีสอร์ทเขานะครับ ครับผม นี่ครับทุกคน แหนมกระบอกไม้ไผ่ครับอร่อยมากเลย
ใหญ่หมู
ขุนขุนแผนลองแล้วครับอร่อยมากนะครับกระบอกละห้าสิบบาทนะครับทุกคน แหนมไม้ไผ่ห้วยน้ำใสนะครับ
ไทยมีที่เดียว
ประเทศไทยมีที่เดียวว่าลุงเขาบอกอร่อยมากเลยครับ <laughs> ถ่ายลง YouTube หน่อย <laughs> สวยมากเลยครับ คนขายก็สวยเสื้อก็มีแต่สวยๆสดใสมากเลยครับ มีกระเป๋า มันสวยจริงๆนะครับเนี่ยดอกไม้เนี่ย ถ่ายสองรอบแล้วเนี่ย ทางขึ้นไป ไหว้พระข้างบนนะครับ มันร่มรื่นดีมากครับทุกคนเนี่ย โอ้ยดูนะต้นไม้มันจะต้นใหญ่ๆตรงนี้ก็เป็น ต้นหมาก สูงมากเลย ชาวบ้านเขาตัด ไม้ไผ่มา โอ้ย ต้นสักนี่ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย ร่มรื่นมากเลยครับทุกคนเนี่ย ทุกคน ดูต้นไม้ต้นนี้นี่ ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยอู้สุดลูกหูลูกตาเลย ครับทุกคน ขุนแผนมาเที่ยว สุดชายแดนราชบุรีนะครับเทือกเขาตะนาวศรี วัดห้วยน้ำใสนะครับ ตรงนี้หลังหลังหมู่บ้านนะครับเนี่ยถ้าเราเดินข้ามภูเขาลูกนี้ไปก็จะเป็นพม่าแล้วนะครับ เดินไปอีกไกลนะครับเนี่ย ครับผมทุกคนขุนแผนก็กลับแล้ว ให้ดูบรรยากาศ เขาติดฟิล์มไปด้วยคน <laughs> สวยๆสวย สวยมากเลย สาวๆที่สวยมากเลยนะครับทุกคน ขุนแผนก็เดินกลับแล้วนะครับ ได้แหนมไม้ไผ่มาสอง มาสองกระบอกนะครับทุกคน ได้แหนมกระบอกมา สองกระบอก ขุนแผนจะกลับแล้ว เดินทางกลับครับ เขาจัดบ้านได้สวยมากนะครับห้วยน้ำใส รูปภาพข้างกำแพง บ้านสายน้ำ ของขายเยอะมากนะครับทุกคน ของขายเยอะมากเลยครับ ขุนแผนขับรถมาจากมหาชัยเราก็ใช้เวลาสองชั่วโมงนะครับ นี่ครับ มีเครื่องสารนะครับทุกคน อยู่ในโอบภูเขานะครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะครับทุกคนเนี่ย ข้าวแกง ตรงนี้เป็นรีสอร์ท ฟ้าใสนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่ามาท่องเที่ยวมานอนค้างคืนก็ ของกินเยอะมากครับ วิวสวย ตลาดน้ำใส ใครไม่อยากเดินก็มี ซาเล้งขับมาส่งนะครับ แต่ขุนแผนว่าเดินขึ้นมาดีกว่า จะได้บรรยากาศ โอ้โหสาวๆเพิ่งมาเยอะเลยเนี่ย นี่ครับทุกคน เสื้อผ้ามอญเสื้อผ้ากะเหรี่ยงสวยมากเลย
จ่ายยัง
อืม
จ่ายยัง
อ้าว
อ้าว ไม่เป็นไรไม่ใช่กลัวกลัวจ้ำถูกแล้วถูกแล้ว
ร้อน เหมือนลงกันได้นะคะปาแป้งก็ได้ค่ะ
อันนี้ ขากลับแล้ว เสื้อผ้าสวยจังเลย มีร้านค้าอินเทอร์เน็ตดีครับ ขายของฝากชุมชนครับ กล้วยที่สวยเลย <laughs> อยู่คนเดียวแล้วเงียบแล้ว <laughs> สวยมากนะครับทุกคน ดูเสื้อ ครับผม เที่ยวตลาด ห้วยน้ำใสก็ประมาณนี้นะครับ เที่ยวไปกันนายขุนแผนครับผม